สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะทุกคน เราก็พาทุกคนมาเดิน มาชมดอกไม้ ดอกซากุระฟินแลนด์ ดูดิ ขับรถมาประมาณ 1 ชั่วโมงแล้วทุกคน สวยไหม สวยสวย โอ้ สวย ดู สวยงามมากเลย ถ้าตอนกลางวันมันคงจะสวยมากกว่านี้ อันนี้เรามาตอนเย็นนะทุกคน ดูดิ ดูดิ เราก็เดิน Go take morning. สวยมากเลยอะ เดินดูรอบๆ ทุกคน สวน สวยงาม สวยงาม ดูดิ สวยไหมทุกคน ดูดิ ดูสิทุกคน ถ้าตะวันมานะมันจะสวยมากเลยนะ ตะวันกำลังจะ โอ้ย เสียดายอะ แดดมันกำลังจะมาทุกคนเลย สวย ทุกคนดูดิ ถ้ามันแดดๆ นะ มันคงจะสวยมากเลยอะ แดดเริ่มมาแล้ว แดดเริ่มมาแล้วทุกคน เออ แดดเริ่มมา เห็นไหม เริ่มสวยแล้ว นี่ เริ่มสวยแล้ว เขาก็มีของขายนะ เนี่ยเขามีถ่ายอะไร เนี่ยแดดกำลังออก สวย เนี่ยทุกคนดูดอกมันดิ สวย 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 โอ้ย แดดหมดอีกอะ ทุกคน ความสวยงามของธรรมชาติ ดอกซากุระเมืองฟินนะ ดูดิ ดูใกล้ๆ นี่สีชมพู ดูดิ สวยไหมทุกคน อากาศมันหนาว พูดก็สั่นๆ Sun go away. โอ้ เนี่ย นี่ มาปีแรกนะเนี่ยทุกคน ตั้งแต่มาอยู่ฟินแลนด์นะ ครั้งแรก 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 ดูฉ่ำๆ ไปเลย Mitä?
এই বসি আমরা
ดู ความสวย ความสวยงามดู สวยจริงนะทุกคน นี่คือเข้ามาข้างใน นี่ ถ้าแบบกลางวันมันคงจะสวยมากอะเนาะ ถ้ากลางวันคงจะอลังการล้านห้า นี่มันเย็นแล้ว สวย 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 โอเคทุกคน มันหนาวจะกลับไปที่รถแล้ว พาทุกคนมาดูสวนดอกไม้สวยๆของฟินแลนด์จ้า เสียงสั่นแล้วทุกคน มันหนาว นกก็เยอะๆ ดูดิ นกก็ไม่กลัวคนเลยนะ นี่ สวยมาก สวยมาก สวยจริงๆ แดดก็ไปแล้วทุกคน โอ้ย แดดหนีอีกแล้ว โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน เราพาทุกคนมาดูดอกซากุระฟินแลนด์ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะทุกคน มีคลิปดีๆให้ชมจ้า สวัสดีจ้า